สวัสดีค่ะ ตอนนี้แยมอยู่ที่โรงแรม Radisson Blu Plaza Hotel Helsinki นะคะ และห้องที่แยมจะเข้าพักในวันนี้เรียกว่า Standard King Bed นะคะ เป็นห้อง Type เริ่มต้นของที่โรงแรมแห่งนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าภายในห้องมีอะไรกันบ้างค่ะ
Wondering if thousands of miles away, the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. And when you smile through the screen, I wish you could be with me.
พอเข้ามาถึงในห้องนะคะ เราก็เอาการ์ดเสียบตรงนี้นะคะ เพื่อให้ไฟติดก่อนเลยนะคะ ทางด้านซ้ายมือให้สังเกตว่าจะมีตัวให้เราปรับนะคะ โรงแรมปกติเนี่ย ถ้าเป็นโรงแรมแบบโบราณเขาจะมีให้เราแขวนเนอะว่า do not disturb ก็คือว่าไม่ต้องให้แม่บ้านมาทำความสะอาดนะคะ หรือว่า cleaning please ก็คือว่าเมื่อถึงเวลาแล้วก็จะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดเราเป็นปกตินะคะ ถ้าเราไม่อยากให้แม่บ้านเข้ามาเราก็กด do not disturb ไปเลยนะคะ ที่นี่ไม่ต้องแขวนป้าย แล้วก็จะมีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ค่ะ พอมาทางด้านขวามือนะคะ ตู้ทรงยาวๆตรงนี้ก็คือ ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีชั้นวางเสื้อผ้าอยู่ด้านบน แล้วก็มีเตารีดให้ด้วยนะคะ มีโต๊ะวางเตารีดด้วย ส่วนตรงนี้เป็นที่ใส่รองเท้าค่ะ แล้วก็มีที่ขัดรองเท้าให้ด้วยนะคะ เป็น standard เป็น shoe shine ของ เรดิสัน นะคะ ปิดไปตู้ที่หนึ่งมาถึงตู้ต่อไปค่ะ ยังคงเป็นตู้เสื้อผ้าอยู่นะคะ อันนี้จะมี hanger เอาไว้ มีไม้แขวนเสื้อเอาไว้ให้เราด้วยนะคะ ตู้ที่สามค่ะ ก็ยังเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ถือว่าจริงๆเป็นโรงแรมห้องขนาดไม่ใหญ่แต่ว่าตู้เสื้อผ้าให้เรามาเยอะมากนะคะ ถัดมาทางด้านขวามือก็จะมีไวน์ให้เราเลือกที่จะรับประทานได้นะคะ แต่ว่าขอโน้ตไว้นิดนึงว่าถ้าเกิดเราดื่มไวน์เนี่ยจะต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ ส่วนลิ้นชักตรงนี้เปิดมาปื๊ด เราจะเห็นมีชากาแฟนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีการผสมผสานกันระหว่างของฟรีกับของจ่ายเงินนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นชากาแฟตรงนี้เนี่ยจะเป็นของฟรีนะโดยปกติ แล้วก็ขนมขบเคี้ยวจะเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม พักในโรงแรมเนี่ยเราก็ต้องสังเกตดีๆนะคะว่าโอเค price range มันอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบบีบหัวใจมากเราก็รับประทานของในมินิบาร์ได้นะคะ ทางด้านขวามือก็จะเป็นเซฟ แล้วก็อันนี้เป็นตู้เย็นนะคะ เปิดมาก็จะมีมีน้ำเปล่า แล้วก็มี soft drink นะคะ ส่วนตู้สองอันนี้ก็จะเป็นชั้นวางของเพิ่มมีไบเบิลให้ด้วยนะคะ ชั้นล่างเป็นชั้นโล่งๆ ถัดมาทางด้านซ้ายค่ะ ถ้าเกิดเข้าห้องมาปุ๊บ ถ้าเราหันซ้ายเราจะเจอประตูซึ่งเป็น ห้องน้ำนี่เองพอเข้าไปปุ๊บก็จะเจอมีอ่างล้างมือนะคะ แล้วก็อ่างอาบน้ำอยู่ตรงนั้น ซึ่งฝักบัวก็อยู่ด้านบนนะคะ ใช้ร่วมกันมีทั้งอ่างอาบน้ำแล้วก็ฝักบัวในที่เดียวกัน เวลาที่ผู้ใหญ่มาเนี่ยต้องระวังดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะต้องปีนขึ้นนิดนึง อาจจะต้องระวังว่าน้ำจะเปียก แล้วก็เสร็จเนี่ยอาจจะลื่นนิดนึง ต้องต้องดูดีๆ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดเท้าเช็ดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีบริเวณสุขาอยู่ในห้องเดียวกันค่ะ ส่วนสบู่แชมพูก็จะเป็นของแบรนด์ เรดิสัน เลย นี่ มีให้ครบเลยนะคะ สิ่งที่แยมสังเกตว่าในพักหลังเนี่ยโรงแรมจะไม่มีให้ก็คือแปรงสีฟันยาสีฟันนะคะ เคยอ่านในพวกแบบ business review ว่าแปรงสีฟันยาสีฟันเนี่ยจริงๆมันเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมากของโรงแรม แล้วก็มันทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยเนอะเพราะว่าคนส่วนมากใช้ครั้งเดียวทิ้งก็อยากที่จะให้เพื่อนๆเตรียมกันมาเอง แต่ว่าเวลาเราพักโรงแรมสี่ดาวห้าดาว ถ้าเกิดเราลืมจริงๆแล้วไม่มีเวลาไปซื้อก็อาจจะขอเขาได้ค่ะ ถัดมาค่ะในบริเวณห้องนอนก็จะมีตรงนี้เป็นทีวีจอแบน ที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะคะ แล้วด้านหน้าของทีวีก็คือเตียงค่ะ ห้องที่แยมพักวันนี้จะเป็น king size นะคะ ก็คือนอนคนเดียวสะดวกสบายมากๆกลางเตียงเลยไม่ต้องแบบกลัวตกเตียงนะคะ ถ้าเกิดนอนดิ้น ด้านขวาของเตียงนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ทำงานค่ะ หรือว่า ที่พักอ่านหนังสือก่อนนอนเนาะ พร้อมกับโคมไฟ แล้วก็มีไฟหัวเตียงตรงนี้ด้วยค่ะ เอาไว้อ่านหนังสือก่อนนอนได้ แล้วก็ถัดไปนิดนึงก็จะกลายเป็นหน้าต่างแล้วค่ะ หน้าต่างที่นี่บานใหญ่ใช้ได้เลยนะ ในยามที่เรามาแบบพระอาทิตย์เที่ยงคืนแบบนี้นะคะ ในฤดูร้อนก็คือพระอาทิตย์ไม่ตกดินนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆที่ม่านของที่นี่เนี่ยเป็นม่านแบบหนาใช้ได้แล้วว่ากัน ยู วี แล้วว่ากันแสงหมดเลยนะคะ คือเป็นม่านทึบถ้าเกิดเราจะนอนเราก็สามารถที่จะเอาม่านปิดห้อง แล้วห้องก็จะมืดค่ะ นี่เป็นทั้งหมดแล้วนะของห้องนี้นะคะ เป็นห้อง Standard King Bed นะคะ ถ้าเกิดใครมาพักที่ Radisson Blu Plaza Hotel Helsinki ก็สามารถที่จะเลือกพักที่ห้องนี้ได้ค่ะ ถ้าเกิดถูกอกถูกใจส่วนเรื่องสนนราคาก็คงจะต้องเช็คกันตามฤดูกาลแล้วก็ตามความว่างของห้องนะคะ ถ้าเกิดห้องยิ่งไม่ว่างราคาก็ยิ่งแพง ถ้ามา High Season ราคาก็แพง ถ้าเกิดมาแบบ Low Season ห้องเหลือเยอะ ราคาก็จะถูกหน่อยค่ะ ก็วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะที่ Radisson Blu Plaza Hotel Helsinki ค่ะ
Is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Da-da-da. Oh, today I am time.